สามีก็ ไม่รู้จะทำยังไงกับภรรยาเลย วิ่งต้องการไปโต้วาทะกับพระพุทธเจ้า ที่สุดไปก็ไม่ได้กลับเลยไปก็บวชเลย เห็นไหม นี่คือความตั้งมั่นในพระรัตนตรัย ถามว่าเมื่อกุศลให้ผลเนี่ยเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมได้ เข้าใจไหม เห็นไหมเมื่อกุศลให้ผลแล้วมันเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมได้ เราเนี่ยปฏิบัติที่เป็นในฐานะอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยเคยเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมได้ด้วยสภาพของบุญของเราให้ผลอย่างแท้จริงไหม ไม่ใช่ไปบังคับเขาให้เปลี่ยนนะ เช่นไปบงการว่าคุณต้องทำนั้นเธอต้องทำนี่เนี่ยอย่างนั้นมันก็ไม่ได้มีอำนาจบุญอะไรนะถ้าอำนาจบุญมันเกิดขึ้นกับตัวเราเองเนี่ยสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยน เห็นไหมนางปฏิบัติธรรมเนี่ยสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไหมจากคนมิจฉาทิฏฐิกลายเป็น สัมมาทิฏฐิ อันนี้ยกหนึ่งเรื่อง แต่ทุกเรื่องคือการปฏิบัติธรรมยังไงต้องเข้าถึง ยากไหมโยม แต่ถ้ามันไม่รู้เนี่ยนะไม่รู้จะปฏิบัติยังไง มันก็ได้แต่ยังไงเอารูปแบบไว้ก่อน นะยังไงยึดรูปแบบไว้ แต่รูปแบบนี่แหละ แต่ไปติดไม่ได้นะรูปแบบเนี่ยนะเข้านะเข้าก็อยู่แค่รูปแบบนั้นเลยสภาพใจก็ไม่ได้ได้ความสุขไม่ได้สมาธิที่แท้จริง เช่นมีรูปแบบสวดมนต์เนี่ยถึงเวลาสวดมนต์เนี่ยสวดไป แต่มันไม่ได้อะ กลับมาก็ยังฟุ้งซ่านยังขี้โกรธยังหงุดหงิดยังกลายเป็นคนจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นแก้ไขตัวเองเลยไม่ได้นะ อันนี้พลาดนะ อันนี้พลาดเลยนะเนี่ย อันนี้ยกหนึ่งเรื่องเพราะเออมันมันมันต้องใช้เวลาไอ้ ชี้แจงค่อนข้างเยอะทีนี้ประเด็นก็คือว่า เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยถ้าปฏิบัติ แล้วปฏิบัติต่อกันยังไงที่จะเป็นศีลเป็นทานเป็นศีล เออเราคิดถึงกันเนี่ย เอาอามาเนี่ยนะ คิดถึงพวกเราปุ๊บเนี่ยอามาจะให้เป็นศีลของตนเองเนี่ย เอายกตัวอย่างหนึ่งคนนะ อีกคนคิดถึงอีกคน จะคิดยังไงให้ ให้ตัวกุศลศีลมันเกิด เช่น คิดถึงอีกคนนี้ปุ๊บ เรามี ถามว่าทุกคนมีกระแสชีวิตไหม มีชีวิตอยู่กันทั้งนั้นไม่นั่งนั่งอยู่เนี่ย ในขณะที่เราคิดปุ๊บเข้าไปเนี่ย เราคิดถึงชีวิตเขา เราจะทำศีลข้อแรกให้เกิดยังไง ถ้าเราคิดเบียดเบียนเขาคิดฆ่าเขาคิดประทุษร้ายเขา ไอ้เจตนาที่คิดอย่างนั้นจิตที่คิดอย่างนั้นเศร้าหมองไหม เป็นบาปหรือยัง เรียบร้อยไปแล้วนะ แต่ถ้าจะคิดให้ศีลเกิด ก็คือการคิด คิดถึงเจตนาทานเจตนาศีลที่เราเราตั้งสมาทานศีล บอกเราได้งดเว้น เราได้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ทุกประเภทแล้ว เราเป็นอุบาสิกาของพระผู้มีพระภาคเจ้า นั้นกระแสชีวิตทุกชีวิตเราได้ให้ความปลอดภัยในชีวิตสัตว์ทั้งหลายทั่วสากลและจักรวาลเรียบร้อยหมดแล้ว อย่าว่าแต่กระแสชีวิตของท่านผู้นี้เลยที่เราคิดถึงเลย มันจะเกิดความปลื้มใจเลยนะว่าเราได้งดเว้นจากการฆ่าจากการเบียดเบียนจากการทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงทุกประเภท พอคิดถึงกระแสชีวิตของท่านผู้นี้ปุ๊บ เราก็เลยคิดมุมว่า อย่าว่าแต่คิดเบียดเบียนเลยคิดฆ่าเลย เรากลับคิดว่าขอให้กระแสชีวิตของท่านผู้นี้จงอยู่ยืนยาวมีความสุข เป็นไปตามกุศล รักษาชีวิตของตนเองให้รอดปลอดภัยจากภัยและอุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเถิด ศีลเกิดไหมคิดแบบนี้ ถ้าไม่คิดอย่างนี้เกิดไหม ไม่เกิดหรอกที่สมาทานกันแทบตายไม่เกิดนะโยมนะ ไม่เกิดหรอก สมาทานปุ๊บ ศีลมันจบไปแล้ว ไอ้ตัวกุศลศีลจริงๆมันจะเกิดขึ้นได้จากการระลึก ให้มันเกิดเพราะศีลมันเกิดที่ใจ สภาพจิตที่งดเว้นจากการฆ่าจากการเบียดเบียนกระแสชีวิตของสัตว์ผู้นั้นจริงๆและสัตว์ทั้งหลายจริงๆและให้ความปลอดภัยเขาได้จริงๆเกิดขึ้นศีลจึงจะเกิด อันนี้เรียกว่าเป็นการปฏิบัติไหมคิดแบบนี้ แต่ถ้าคิดบอกว่าขอชีวิตนี้จงวิบัติ จงฉิบหายไปจงวิบัติไปจงมีอันเป็นไปคิดอย่างนี้เรียกว่าปฏิบัติธรรมไหม ไม่นี่คิด เป็นพยาบาทศีลก็ไม่เกิด คิดศีลเกิดก็คือคิดให้เขาปลอดภัยในชีวิต เนี่ยเราเราไปรักษาศีลกันแบบแค่ท่องไง มันแล้วตัวศีลก็ไม่แข็งแรงในสภาพจิตใจแล้วคุณธรรมจะไปรองรับยังไงจะไปรองรับคุณธรรมยังไง มันเริ่มเป็นปัญหานี้ทั้งประเทศนะ ที่รักษาศีลกันรูปแบบมันถึงทุจริตคอร์รัปชันเต็มใช่ไหมเล่า ซึ่งเราก็รู้ว่าสภาพจิตใจของคนทุกวันเนี่ยถึงโหดร้ายกันทุกวันเนี่ย เพราะตัวกุศลศีลไม่ได้เดินจริงไง เอาเรื่องอื่นว่าไปยกไว้เราอย่าไปไกลอย่าไปกังวลเพราะเราเองอยู่ในสภาพย่ำแย่ยังไม่ได้จิตใจเราเนี่ย เรารักษาศีลให้มันเจริญมาเป็นเนื้อเป็นตัวเราได้จริงๆได้ไหม ให้เป็นศีลได้จริงๆได้ไหมเพราะทั้งหมดเหล่านี้เพื่อการขัดเกลานะ เพื่อการขัดเกลาตัวเองจริงๆนะ ยากไหมโยมเจริญศีลแบบนี้รักษาศีลแบบนี้ยากไหม ถ้าสมาทานเสร็จปุ๊บแล้วก็ไม่ได้มาปรุงแต่งจิตให้เป็นศีลเลยมันจะเป็นได้ไหม เอานี่บ้านหลังเนี้ย ยอมสำรวย จดจังเลย <laughs> บ้านหลังนี้
ค่ะ
นี่นะ ถ้าบอกเอายอมสำรวยสร้างบ้าน แล้ว ถือจอบถือเสียมมาขุด สองครั้งแล้วกลับไปนอนมันจะเกลียนเป็นบ้านได้ไหม
ก็ไม่เป็นบ้าน
แล้วศีลที่ไปสมาทานเบ็ดเสร็จปุ๊บแล้วไม่เอามาระลึกให้ต่อเนื่องมันจะเป็นศีลได้ไหม มันจะเจริญได้ไหม
ไม่ได้
มันไม่ได้หรอก ศีลมันไปสมาทานน่ะตั้งใจที่จะรักษาเบ็ดเสร็จกิจกรรมนั้นมันเป็นกิจกรรมเริ่มต้น ก็เหมือนกับปลูกเมล็ดได้เมล็ดมาแล้วเนี่ยต้องมาปลูกให้เมล็ดต้นมาเมล็ดพืชนี้มันเจริญงอกงาม แล้วตอนนี้ดูกุศลศีลที่มันเจริญงอกงามมาในกายในวาจาในใจเราไหม แล้วมันเกิดจริงไหมสภาพจิตใจมันดีขึ้นไหม เมื่อสภาพจิตใจมันดีไม่ขึ้นก็แปลว่าศีลมันไม่เกิดเมื่อศีลไม่เกิดไปเดินทานกุศลทานกุศลก็มีผลต่ำ
ขออภัยนะจ๊ะบางทีโยมก็ เผลอไปลูกเอายุงตายนี่บางที เอ๊ะถึงขาดหรือเปล่าเจ้าค่ะ
ก็ ประเด็นก็คือว่าไอ้เรื่องสภาพจิตใจเนี่ยรู้ยาก บางคนน่ะแกล้งเผลอไปรูปจริงๆนั่นมันมีใช่ไหมล่ะ
พอจี๊ดมาก็ลูกแหละ
เพราะ ก็เป็นบ่งบอกถึงการขาดสติไง
บางครั้งก็ได้ไล่เป่าไป
ครับ เพราะอะไรรู้ไหมเราเป็นผู้ที่ จิตใจเรายังจิตใจไม่ดีไง เขาตัวเล็กนิดเดียวแค่นั้นน่ะแค่เขาจะมาเกี่ยวข้องแค่นิดหน่อยเราโหเรา เราหวงมาก ปากแล้วก็บอกมอบตนมอบมอบตนถวายแด่พระเจ้าแล้วแต่ในใจแล้วใครอย่ามาว่าเรานะใครอย่ามาแตะต้องใครอย่ามากินเลือดเรานะเราไม่ได้ถวายพระเจ้าจริงนะ ใช่ไหมถ้าถวายจริงๆมันคนละเรื่องกันใช่ไหมล่ะ เพราะศีลน่ะสำคัญกว่าชีวิต ศีลน่ะสำคัญกว่าชีวิต
โยมก็คิ แล้วพอสามร้อยคน ทำไปแล้ว ก็นึกตรงไหนเทศ ทำไปแล้วไม่ใช่
ก็ ก็ถึงบอกถ้าถ้ากรณีที่คนที่เขาเจริญตัวกุศลศีลแข็งแรงเนี่ย เพราะเขาคิดเรื่องชีวิตตลอด พอคิดเรื่องชีวิตตลอดกระแสชีวิตของสัตว์ทั้งหลายที่มีชีวิตจึงเป็นอารมณ์ของจิตตลอด เมื่อคิดตลอดเบ็ดเสร็จก็ให้อภัยตลอด ให้ความปลอดภัยเขาตลอด เวลาเขาจะมาเกี่ยวข้องจะปัดเขายังต้องค่อยๆปัดเลย เพราะกลัวจะไปถูกเขาตาย อันนี้บ่งบอกถึงสภาพใจเนี่ยที่เข้าถึงคุณธรรมแล้ว เข้าถึงแล้ว เดี๋ยวว่าแต่ใครนิดหน่อยก็ปัดแล้วอย่างหงุดหงิดอย่างฟุ้งซ่านเลยเนี่ย อันนี้แปลว่าจิตใจมากไปด้วยความโกรธ มากไปด้วยความยึดติดตัวกุศลจิตไม่ได้แข็งแรงจริง ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องอบรมฝึกฝนเพียรพยายามต่อไป ถ้าชั้นศีลบกพร่องแล้วที่จะไปนั่งเจริญภาวนาก็จะรู้ชัดเลยมันเป็นภาวนาปลอม ไม่ใช่ภาวนาจริงนะถ้าภาวนาจริงๆแปลว่ามันอยู่บนชั้นฐานของกุศลศีลที่แข็งแรง กุศลศีลที่แข็งแรงมันจะกว้างขวางในกระแสชีวิตทุกชีวิต มันเป็นอย่างนั้น มันจะมองชีวิตทุกชีวิตมันรู้สึก รู้สึกเมตตาเยอะ จะมีความรักความปรารถนาดีความเอื้ออาทรแบบจับจิตจับใจมันเกิดขึ้น
จริงๆนะ
เข้าใจกระแสชีวิตเขากับกระแสชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ต่าง รักสุขเกลียดทุกข์อ่ะไม่ต่าง เห็นใจเขากับเห็นใจตนเองนะมันเท่ากัน ฉะนั้นถ้าจะเบียดเบียนเขาก็เบียดเบียนตัวเองจึงไม่ทำทั้งสองกรณี เราก็รักสุขเราก็ปรารไม่ปรารถนาทุกข์สัตว์ทุกชีวิตก็รักสุขไม่ปรารถนาทุกข์ เขาเพียงจะอาศัยเนื้อเราสักนิดนึงเนี่ยเลือดสักนิดเดียวแค่เนี้ยใช่ไหม ถ้าเราจะปัดเขากลัวจะติดเชื้อโรคเขาก็มีวิธีการไม่ใช่ทำอย่างคนมีโทสะ ศีลมันไม่ใช่รูปแบบอย่างเดียวไงแต่ศีลมันคือการเข้าใจและเข้าถึงจริงๆแล้วสามารถเอามาเป็นเนื้อตัวแล้วมีศรัทธาเชื่อมั่นในศีลจะรักษากระแสชีวิตของตนเองให้ปลอดภัยจากอบายภูมิได้จริง แล้วก็จะปลอดภัยจากสังสารวัฏได้จริง ถ้าไม่มีตัวกุศลศีลอย่างแท้จริงเนี่ยเราจะตกไปสู่อบายภูมินะ ที่พูดมาเมื่อสักครู่บอกว่า ถ้า ทานศีลภาวนา ไม่เป็นปัจจัยเกื้อหนุนต่อความสงบของจิตได้ แค่จะหวังสุคติภพก็ยากแล้ว ไม่ต้องพูดถึงนิพพาน มรรคผลนิพพานนะ เพราะทานกุศลยิ่งให้ทานยิ่งหงุดหงิดง่าย ยิ่งรักษาศีลก็มีแต่ทิฏฐิมีแต่รูปแบบ แล้วจิตก็ไม่ได้สงบจริง พฤติกรรมก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงจริง พฤติกรรมของเราที่ผ่านมาเป็นพฤติกรรมของปุถุชน บุคลิกที่แสดงออกมาทั้งหลายเป็นบุคลิกของปุถุชน ที่ไม่มีสภาพจิตใจที่ดีคอยจัดสรรคอยดูแล แต่การมาฝึกหัดอบรมในครั้งนี้ ต้องการฝึกหัดสภาพจิตของเราให้มันดีเพื่อเปลี่ยนแปลงบุคลิกที่แสดงออกให้เป็นไปกับสุจริต ถ้ามันไม่ได้สุจริตจริงมันได้เฉพาะการเฉพาะการอย่างนั้นเขาเรียกการปฏิบัติมันยังกระท่อนกระแท่นอยู่ยังไม่สามารถทะลุทะลวงได้ทุกมุม ทุกมุมนะ ทุกเรื่องราวในกรณีการเกี่ยวข้อง การปฏิบัติธรรมมันไม่ใช่ปฏิบัติเป็นกระจุกกระจุกนะ เช่นตอนนี้นั่งฟังธรรมเออปฏิบัติธรรมแต่พอกิจกรรมการฟังธรรมหยุดปุ๊บ การปฏิบัติธรรมมันหายไปเลยไหม หายหรือเปล่า แม้เดินไปเนี่ยยังจะต้องมีการเป็นไปกับคำสอนอยู่ไหม แม้การไปกินอาหาร แม้การจะใช้คำพูด แม้การจะเข้าห้องน้ำ แม้การจะใช้เสื้อผ้า แม้การจะมองสิ่งต่างๆแม้แต่จะเดินแม้แต่จะนอน กิจกรรมของการเดินไปกับกุศลมันจะเป็นไปทั้งระบบนะ ทั้งองคาพยพเลยนะถ้าคนปฏิบัติธรรมะที่มันถูกต้อง น่าหนักใจไว้โยม หนักไหม ไม่หนักเนาะ ตรงไหนมันไม่มันยังยังติดติดตันอยู่ก็ถามกัน นะถามพระท่าน พระท่านก็จะบอกบอกเป็นมุมมุมมุมไป ทีนี้พอมันคล่องนะ อ่าหนึ่งมันมาจากสภาพจิตใจที่ตั้งไว้ถูก สภาพจิตคุณภาพของจิตมันดี มันมีสองส่วนไหมคุณภาพของจิตที่เสียกับคุณภาพของจิตที่มันดี ถ้าสภาพของจิตที่มันดีแล้วได้ข้อมูลที่ถูกต้อง ไอ้บุคลิกที่แสดงออก ทางกายทางวาจามันก็จะเป็นไปกับบุญถ้ามันสภาพจิตที่เสียก็จะเป็นไปกับบาป แม้กายกรรมก็เป็นบาปวจีกรรมก็เป็นบาปมโนกรรมก็เป็นบาปไอ้การแสดงออกก็ไอ้การพฤติกรรมที่แสดงออกก็เป็นบาปหมดเลยพอเป็นบาปไปเสร็จมันก็ผลของบาปก็ให้ผลกันอยู่ทุกวันเนี่ย ทุกวันเนี่ยผลของบาปก็ให้ผลกันตลอดเลยเราเป็นตัวเปิดช่องให้มันตลอด บาปก็ให้ผลตลอดไปที่ไหนก็เดือดร้อนปฏิบัติปัจจุบันกรรมก็ผิด ไอ้การเจริญกุศลเนี่ยก็คือการประพฤติปฏิบัติปัจจุบันกรรมให้มันถูก ให้เป็นกุศลให้ได้ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ และเพียรพยายามไม่หยุดนิ่งที่จะทำให้สภาพใจตัวเองนั้นตั้งมั่นในกุศลให้ได้อย่างทุกกรณีและทุกเหตุการณ์ แม้หลีกเล้นก็สามารถอยู่กับความสงบได้อยู่กับญาณปัญญาที่ที่เชี่ยวชาญได้ แม้ออกไปสู่สภาพสังคมก็สามารถเชื่อมโยงยึดแล้วก็เป็นไปกับการปฏิบัติธรรมได้ ยากไหมทำแบบนี้ นี่จะหมดเวลาแล้ว แต่ว่าการปฏิบัติธรรมไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้นะ เดินไปใคร่ครวญยังไงวางใจยังไง พูดจาให้เป็นการปฏิบัติธรรมยังไงกินอาหารอยู่ในอาการที่สงบ วางจิตยังไงกับการปฏิบัติธรรม นะ แล้วก็เกี่ยวข้องแม้เวลาเหมือนเวลานี้พักที่จริงการปฏิบัติธรรมมันไม่ได้พัก เพียงแต่ว่าคลายจากการอยู่ร่วมกันแต่ไปอยู่คนเดียว แล้วทำจิตให้เป็นการปฏิบัติธรรมอย่างไร เวลาโทสะมันจะเกิดเวลาอยู่เกี่ยวข้องกันวางใจยังไงที่จะละได้โดยง่ายโดยสะดวกโดยพลันเนี่ย ทั้งหมดนั้นคือคือคือการต้องทำให้เป็นทุกเรื่องทุกกรณี ก็ก็หวังว่าคงจะได้รับประโยชน์บ้างที่จะเอาไปใช้ให้ได้นะ เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ที่จริง
ได้เยอะมาก <laughs> ได้ประโยชน์มาก
บางคนนะ บางคนนะไปคิดว่าตนเองไปปฏิบัติพอกลับมาก็ยังกลายเป็นผู้พูดเพ้อเจ้ออยู่นั่นแหละ นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ กลับไป เป็นแม่ขี้บ่นยังไงไปที่บ้านกลับเป็นแม่ขี้บ่นอย่างเดิมอันนี้ไม่ใช่ จุกจิกจู้จี้บงการยังไงก็ยังเป็นจุกจิกจู้จี้บงการอยู่อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว การปฏิบัติ รู้เนี่ยดีคำสอนเนี่ยนะ แต่รู้แล้วต้องเอามาใช้ ให้มันเกิดประโยชน์ได้จริงๆถ้าใช้ให้เกิดประโยชน์ไม่ได้หรือทำกุศลให้เกิดขึ้นไม่ได้แปลว่าเราเสียหายแล้วนะ เอาละสมควรเนี่ยเวลาเนี่ยมีใครจะถามอะไรไหม
มีโยมสงสัยนิดนึงเจ้าค่ะ
เอา
ไฟลุก แล้วก็ ญาติโยมหนีและถ้าไม่หนีจะทำแบบไหนเจ้าค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าในขณะฟังธรรมแล้วไฟไหม้บ้านโยมอยู่ตรงนู้น
อ่า
ไม่ใช่ไหม้หลังนี้
ค่ะอ๋อ
อืม หมายยัง
ปล่อยเขาไปใช่ไหมไม่ใช่ตรงที่เราอยู่
ครับ
อย่างนี้หรือเปล่าเจ้าค่ะ
ก็ต้องดูว่าไปแล้วมันดับได้จริงหรือเปล่า ลำดับแรกเขาให้ดับไฟในใจก่อนโยม ไม่ใช่ไปดับไฟข้างนอก แต่ไฟข้างนอกนะมันไหม้มาทุกอัตภาพนั่นแหละแต่ไฟในใจเนี่ยที่เราดับไม่ได้นั้นปัญหามันเยอะอยู่ตรงนี้แหละ ตรงนี้ ให้สังเกตดูนะว่า มีคนถวาย ถวายกุฏิถวายพระพุทธเจ้าใช่ไหมแล้วต่อมามีคนไปเผา ทำไมเจ้าของเขาดีใจเขาสาธุ เพราะเขาจะได้เดินทานกุศลใหม่ นี่คือคนเข้าใจไง แต่ถ้าอย่างเราก็โกรธตายใครเผาแจ้งความตำรวจจับใช่ไหมล่ะ มันคนละเรื่องไงคนเขาเข้าถึงพระธรรมเขาเข้าบุญมันสำคัญกว่าชีวิตบุญมันสำคัญกว่าทรัพย์ มันสำคัญกว่าอวัยวะสำคัญกว่าญาติมิตร ก็ขนาดเวลาจะเดินทานกุศลต่อหน้าพระพุทธเจ้าก็หรือต่อต่อพระสงฆ์ สามีและลูกถูกยิงตายมีคนใช้เอาจดหมายมาบอก เธออ่านเสร็จก็เก็บพับแล้วนั่นไว้จิตใจก็มั่นคงไม่เคยหวั่นไหวเลย และยังประกาศรายงานต่อพระเจ้าเลยว่า สามีลูกตายในสมรภูมิรบแต่จิตใจของข้าพเจ้าไม่ไม่หวั่นไหวเลยไม่สะทกสะท้านเลย เพราะคิดมาตั้งนานแล้วว่าชีวิตมีความตายเป็นธรรมดา แก้ไขไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดว่ากุศล ที่จะต้องไม่ให้เสียไปจากใจ กุศลความตั้งมั่นในพระรัตนตรัยเป็นสิ่งสำคัญที่สุด นั้นตรงนี้ก็คือเราก็ดูแบบอย่างอริยชน อุบาสิกาอุบาสกในสมัยครั้งพุทธกาลเป็นแบบอย่าง แล้วก็ฝึกหัดเพื่อจะเข้าถึง เพื่อจะให้ได้ตรงนั้น เอาแล้วหมดเวลาแล้วสมควรแก่เวลาแล้ว ขอโมทนากับพวกเราทั้งหลายนะ ให้ตั้งใจในการที่อยู่กันนี้ก็ให้ประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ ทุกทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการยืนการเดินนะ คุก้าวไปถอยกลับคูเข้าเหยียดออกแลตรงแลเหลียว การกินการดื่มการเคี้ยวการลิ้ม การถ่ายอุจจาระปัสสาวะ การใช้ของใช้ทั้งหลายเสื้อผ้า การยืนเดินนั่งนอนตื่นหลับพูดนิ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้พระพุทธเจ้าสอนทุกเรื่อง สอนทุกเรื่องจนถึงเวลาลมหายใจจะขาด พระพุทธเจ้าก็จะสอนว่าเราจะวางใจยังไงตั้งหลักยังไงของชีวิต นั้นพระพุทธเจ้าสอนทุกเรื่องเวลาจะพูดจาจะอะไรต่างให้เป็นไปกับพระธรรมคำสอน ให้สมาทานในใจว่าข้าพเจ้าจะเดินตามพุทธโอวาท ของพระบรมศาสดาอย่างเชื่อมั่นไม่หวั่นไหวจะไม่เดินออกนอกแถวคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงวางหลักไว้ จะไม่ทำตนเหมือน ลูกนกมูลไถที่ไม่เชื่อ คำสอนของแม่ ที่สุดจริงๆก็โดนเหยี่ยวเฉี่ยวเอาไปกิน แต่ตนเองจะเป็นผู้ที่ตั้งมั่นในคำสอนของพ่อของพระพุทธเจ้า แล้วก็จะเดินตามคำสอนเพราะเชื่อมั่นว่าจะปลอดภัย ในปัจจุบันภพและในอนาคตภพ และจะได้เป็นปัจจัยเกื้อหนุนแก่การบรรลุ พระนิพพานคือความพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง ขอความปรารถนาดีของเราท่านทั้งหลายจงเป็นไปเพื่อความสมหวัง และเป็นปัจจัยเกื้อหนุนให้เราปฏิบัติในจารีตศีล ในการปฏิบัติธรรมะในการปฏิบัติต่อกันและกันในสังคม และสามารถพัฒนาสู่ วาริตศีล คือศีลที่มั่นคงเป็นศีลที่เป็นหลักที่จะทำให้พ้นจากอบายภูมิและพ้นจากวัฏทุกข์และเข้าสู่สมาธิที่ตั้งมั่น และเป็นปัจจัยต่อวิปัสสนาปัญญาอย่างแท้จริง ขอให้กระแสชีวิตของเราท่านทั้งหลายจงเดินในทานศีลภาวนาที่แท้จริง ออกจากทานศีลภาวนาที่ปลอมๆ และเข้าถึงพระรัตนตรัยอย่างแท้จริงเป็นปัจจัยการได้มาซึ่งความพ้นทุกข์คืออนุปาทาปรินิพพานด้วยกันทุกท่านทุกประการเทอญสาธุสาธุ